ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับมาตอบคำถามนะครับของ FC พวกเรานะครับซึ่งถามกันเข้ามาเมื่อประมาณสัก 4-5 วันที่แล้วนะครับ เชฟโรเลต ดูราแม็กนะครับปี 2014 นะครับหรือเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับอยากถามอาจารย์ว่า เวลาวิ่งเกียร์ 5 ที่ความเร็ว 70-80 เราจะเร่งแซงคันหน้ารู้สึกว่ามันเหยียบ ไม่ไปไม่มีแรงเป็นเพราะอะไรนะครับนี่นะครับเป็นคำถามนะครับจาก FC นะครับพี่ๆน้องๆเรานะครับที่ถามกันเข้ามานะครับในวิธีของปัญหารถยนต์นะครับซึ่ง ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าให้ผมดูเนี่ยผมก็ต้องดูจุดแรกเลยเนี่ยที่เราพวกเราจะดูก็คือตัว ระบบน้ำมันนะครับ เวลาเกิดปัญหาเนี่ยเราต้องแยกระบบนะครับระบบน้ำมันระบบเครื่องยนต์ระบบระบายไอเสียนะครับลักษณะนี้นะครับจะเป็นลักษณะไหนจะช่างเนี่ยถ้ามีปัญหาลักษณะนี้นะครับเขาจะถามเลยนะว่าก่อนหน้านี้เราไปทำอะไรมาไหมนะครับหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยเราไปทำอะไรมาเพิ่มหรือไม่เพิ่ม หรือก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะ มีปัญหาว่าเร่งไม่ค่อยขึ้นเนี่ยนะครับ เรา ไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับหรืออยู่ๆปุ๊บก็เป็นเลยนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับบางท่านไปเปลี่ยน กรองน้ำมันโซล่ามาแล้วก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ วิ่งไปปุ๊บดับวิ่งไปปุ๊บดับนะครับสตาร์ท 3-4 ทีค่อยติดนะครับ พอแต่ตอนก่อนเปลี่ยนเนี่ยไม่เป็นนะครับ เขาเลยถามมานะครับว่าเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับลักษณะ การตั้งคำถามนะครับถ้าเล่าให้ละเอียดปุ๊บเนี่ยเวลา ผมจะมาตอบปุ๊บเนี่ยมันก็จะลึกขึ้นนะครับลึกขึ้นนะครับแต่มาลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องนะเวลาตอบปุ๊บมันก็ต้องอาจจะฟังไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะตอบให้นะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ต้องดูระบบน้ำมันก่อนนะครับ สภาพเครื่อง6ปีเนี่ยถามว่าจะเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับ รถปี 2014 นะครับ 2020 นะครับ6ปีนะครับ จะเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับ เครื่องน้ำมันเครื่อง วาล์วนะครับกระบอกสูบแหวนเหวิน ไม่น่ามีปัญหานะครับรถ6ปีนะครับผมใช้อยู่8ปีผมยังไม่ทำอะไรเลยรถไม่เคยแกะเครื่องเลยนะครับไม่เคยแกะเครื่องหมายถึงว่า ไม่เคยเปิดฝาสูบนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้านี้รถเนี่ยเคยทำอะไรมาหรือเปล่านะครับสำคัญตรงนี้นะครับถ้าวันหนึ่งเคยเปิดฝาสูบมาเคยซ่อมประเก็นฝาสูบมาเคยปาดฝามาลักษณะนี้เราจะมองไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อาจจะไม่มองที่ในเรื่องของระบบน้ำมันนะครับเราอาจจะมองในเรื่องของระบบกลไกนะครับจะเป็นลักษณะนี้เพราะถ้าเราเคยรื้อมานะครับแต่6ปีเนี่ย ผมว่าไม่เคยรื้อมานะครับแต่ก็ไม่ได้บอกมาด้วยนะครับว่ารื้อไม่รื้อนะครับแต่ผมคิดว่า6ปีเนี่ย รถไม่น่าโดนรื้อนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ ถ้าเป็นผมแนะนำเนี่ยผมจะไปแนะนำอะไรนะแนะนำระบบน้ำมันนะครับให้ไปดูระบบน้ำมันนะครับ ว่า กอง น้ำมันโซล่าเนี่ย ซึ่งอยู่บริเวณ นี่นะครับบริเวณใต้ตัวถังรถนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมไปดูรีวิวนะครับการเปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่านะครับ ก่อนที่จะมานั่งตอบคำถามนะครับแล้วก็มาแนะนำนะครับ ไปดูรีวิวมานะครับเขาเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ มีความสุขนะครับเวลาไปได้ดูก็ทำเนี่ยมีความสุขนะครับแต่ทำเองเหนื่อยนะครับแต่เวลานี้นะครับได้ดูพวกน้องๆทำนะครับ มีความสุขนะครับนี่นะครับเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ2ลูกนะครับซ้ายขวานะครับนี่นะครับอยู่ใต้ท้องรถนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาจะมีตัวถ่ายน้ำมันนะครับตัวดักน้ำนะครับถ่ายน้ำมันออกมานะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะ เอามันออกมานะครับนี่นะเป็นกรองนะครับ2ลูกนะครับดูจาก ข้างซ้ายนะครับเป็นสีขาวนะครับ2ลูกแล้วอันนี้เป็นของเก่านะครับสีดำเมี่ยงเลยนะครับ2ลูกนะครับทีนี้ ตอนที่เขารีวิวเนี่ยเขาบอกว่าใช้ไปประมาณสัก30,000 โลนะครับมันก็จะ ออกดำเลยนะครับน้ำมันนะครับซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหม30,000 โลเปลี่ยนทีหนึ่งก็น่าจะเป็นไปได้นะถ้ามันดำนะครับเพราะว่า หัวฉีดนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับแพงมากแพงถึงแพงมากนะครับหัวฉีดรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็น แพงได้ขนาดนี้นะครับนี่นะครับเป็นการดึง กองโซล่านะครับออกมาแล้วนะครับนี่นะครับสีขาวๆนะครับนี่ครับดึงออกมานะครับวิธีของการ ถอดใส่นะครับนี่นะครับ นี่ผมเอาภาพมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับนี่นะครับ นี่กองนะครับ2ลูกนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาภาพมาให้ดูนะครับขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับดูรีวิว2ช่องนะครับ เขาก็ทำง่ายๆนะครับในวิธีของการเปลี่ยนกรองนะครับ เอาประแจถอดออกมาแล้วก็เอา ออกมาทำการ เปลี่ยนนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับนี่นะครับ จุดแรกเลยนะครับ จุดนี้เลยนะครับ รถเร่งไม่ขึ้นจุดนี้เลยนะครับจุดนี้คือจุดแรกที่ผมจะดูนะครับ นอกจาก ดู <coughs> โดยรอบแล้วเนี่ย มีท่อน้ำมันแตกไหมมีอะไรรั่วไหมนะครับจุดนี้คือจุดแรกที่ผมจะดูนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมจะดูจุดนี้แหละจุดแรกนะครับผมจะถามว่าเคยเปลี่ยนกรองโซล่ามาไหม นะครับ เขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาพี่เพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็เร่งไม่ขึ้นเลยเอาอย่างนี้ผมก็ต้องไปดูกองไอ้กองที่เปลี่ยนนะครับใส่ดีไหมประกอบดีไหมโอริงปิ้นไหมมีการรั่วไหมมีการซึมไหมมีการแน่นไหมมีการหลวมไหมลักษณะนี้นะครับผมก็จะไปดูนะครับเพื่อผมจะต้องถ่าย หมุนออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าก็บอกก่อนที่จะ เปลี่ยนกรองโซล่าเนี่ยมัน ไม่เป็นอาการเนี่ยคือเร่งปูดปูดปูดเลยเวลาพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเร่งไม่ขึ้น นะครับสตาร์ทติดยากนะครับนี่ผมก็จะไปดูตรงที่เขาเปลี่ยนนะครับกรองโซล่านะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ถ้า ก่อนเปลี่ยนก็เร่งไม่ขึ้นอยู่แล้วพอหลังเปลี่ยนก็ยังเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้เราต้องไปดูจุดอื่นนะครับว่า เครื่องตัวนี้เราเคยไปทำอะไรมาไหมนะครับหรือ ก่อนหน้านี้เราไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่ได้ทำปุ๊บเนี่ยเราก็ไปดูตัวอื่นนะครับ solenoid SC valve นะครับดูตัวใบพัดนะครับ ตัวใบพัดเทอร์โบนะครับว่าเทอร์โบเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงไหมนะครับนี่นะครับเครื่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับเครื่องเชฟนะครับโคโลราโดนะครับดูแลแม็กนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับในวิธีของเครื่องยนต์นะครับซึ่ง ถามว่าทนไหมมันก็ทนในระดับหนึ่งนะครับในวิธีของความทนทานเนี่ยมันก็มีนะครับมีให้เห็นนะครับ ความทนทานนะครับไม่ใช่อยู่เครื่องมันจะ เปราะบางไปเสียทีเดียวนะครับความทนทานก็มีนะครับ เปลี่ยนของเหลวตามระยะหรือ เปลี่ยนก่อนกำหนดนิดนึงนะครับมันก็จะทำให้ ระยะเวลาของการเสื่อมเนี่ย ถอยร่นลงไปนะครับก็คือยืดระยะเวลาของการเสื่อม ให้ยาวนานขึ้นนะครับในวิถีของเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับหรือไม่ก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับให้ได้ระยะเวลานะครับหรือก่อนเวลาก็ดีนะครับแต่จะเกินไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ของผมมันเกินเยอะนะครับ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับนี่นะครับ คือรถที่เร่งไม่ขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยจุดแรกเลยกองโซล่านะครับไปดูจุดนี้จุดแรกเลยนะครับ จุดอื่นถ้าจะไม่ต้องมาดูเลยเอากองโซล่าก่อนนะครับ เปลี่ยนมันให้ได้ก่อนจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยใส่ประกอบดีแล้วนะครับ ไม่หลุดไม่หลวมโบลิ่งไม่ปิดปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปดูอย่างอื่นนะครับดู นี่นะครับเทอร์โบ แกนเทอร์โบนะครับดูที่ว่ามันหลวมไหมนะครับ ถอดออกมาปุ๊บเนี่ยดูที่บริเวณข้างในเนี่ยมันมีน้ำมันเครื่องไหม แกนเทอร์โบหลวมไหมเอานิ้วเนี่ยขยับดูนะครับระวังบาดมือแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามันหลวมนะครับถ้ามันมีในเรื่องของ น้ำมันเครื่องไหลออกมาปุ๊บเนี่ย นะครับ มันอาจจะเป็นตัวต้นเหตุก็ได้นะครับในวิถีของ รถเร่งไม่ขึ้นนะครับ ใบเทอร์โบนะครับอาจจะมีในเรื่องของการ boost นะครับซึ่งไม่สมบูรณ์แบบนะครับมันก็เร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งแซงไม่ได้นะครับทีนี้ เขาบอกว่า เกียร์4เกียร์5เนี่ยอยู่ในระดับที่ 70-80 เนี่ยปุ๊บเนี่ยจังหวะการเร่งเกียร์เร่งเกียร์ปุ๊บมันเร่งไม่ได้นะครับในวิถีของเกียร์5นะครับถ้าอยู่วิ่งอยู่ว่า 70-80 เนี่ยนะครับพอใช้เกียร์5ปุ๊บเนี่ยมันต้องลงมาเกียร์4นะครับเพื่อที่จะให้มันได้รอบของวิถีของการ วิ่งนะครับ พอลงมาเกียร์4ปุ๊บเนี่ยแรงบิดมันจะสูงขึ้นพอเราไล่เกียร์5ปุ๊บเนี่ยเราวิ่งอยู่ประมาณ60 70 80ปุ๊บเนี่ยคือลักษณะว่าแรงไอ้ความสมดุลปุ๊บมันไม่ได้กันนะครับคุณต้องวิ่งเกียร์4นะคุณต้องเชงเกียร์ลงมาหน่อยนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยคือรอบมันได้ปุ๊บทีนี้มันจะพุ่งนะครับในวิถีก็ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกียร์5เนี่ยไปสุดๆแล้วเนี่ยได้120 103นะครับไม่ถึง104นาทีเนี่ย แล้วกว่าจะถึง104ก็ต้องรอรอบลักษณะนี้นะครับก็ต้องไปดูนะครับกอง น้ำมันโซล่าอย่างที่ผมให้ดูจากภาพนะครับตัวนี้คือตัวแรกเลยที่ผมจะต้องไปดูนะครับในวิธีของ ช่างซ่อมรถนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยถ้ากรองโอเคดีแล้วปุ๊บก็จะไปดูพวกนี้นะครับเทอร์โบนะครับใบพัดเทอร์โบโอเคไหมหลวมไหม นี่นะครับหลุดไหมหลวมไหมมีน้ำมันเครื่องออกไหมลักษณะนี้นะครับเป็นไปได้นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับตัวอื่น SC valve ลักษณะนี้ก็เกี่ยวนะครับก็ต้องไปดูนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับ ดูระบบน้ำมันนะครับไล่ระบบน้ำมันก่อนนะครับสายตั้งแต่สายท่อน้ำมันกรองโซล่านะครับ จากนั้นปุ๊บก็ไล่เครื่องยนต์นะครับระบบเครื่องยนต์นะครับมีอะไร เข้ามา SC valve เข้ามา หัวฉีดนะครับเข้ามาด้านล่างนะครับเข้ามาบริเวณ ตัวอะไรน้ำมันไหลกลับนะครับก็คือต้องไล่ลักษณะนี้นะครับ ต้องแน่ใจก่อนว่าระบบกลไกมีปัญหาปุ๊บเนี่ยไล่ระบบพวกเกี่ยวกับน้ำมันนะครับไล่มาเลยนะครับ ลงหัวฉีดเสร็จแล้วมาด้านล่างเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นก็น้ำมันไหลกลับนะครับว่ามันมีแตกไหมมี หลุดไหมมีหลวมไหมก่อนหน้านี้ไปแกะอะไรมาหรือเปล่านะครับ หัวฉีดนะครับก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรไหมนะครับลักษณะว่าไปทำอะไรมากับหัวฉีดมาหรือเปล่านะครับโอเรื่องหัวฉีดรั่วไหมนะครับแหวนรองหัวฉีดตายไหมลักษณะนี้ก็คือตัวคำถามนะครับที่ช่าง จะต้องไปหาคำตอบนะครับ ว่ารถทำไมอยู่ไม่มีแรงนะครับ จากนั้นปุ๊บเนี่ย พอไล่เครื่องยนต์เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็ดูระบบ เซนเซอร์นะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับว่า ตัวเซนเซอร์ต่างๆนะมีปัญหาไหมหลุดหลวมไหม แตกไหมนะครับ แล้วก็ มีอะไรที่มันน่าสงสัยไหมนะครับลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยโอเคไหมมีน้ำมันเครื่องเข้าไปอยู่ในบริเวณท่อไอดีไหมลักษณะนี้นะครับ วิธีของการดูนะครับต้องเช็คนะครับเช็คเครื่องยนต์บริเวณโดยรอบนะครับ ว่าเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ระบบน้ำมันแล้ว ระบบเครื่องยนต์แล้ว หลังจากนั้นก็เป็นระบบระบายไอเสียนะครับ ว่าไอกรองแคตาลิติกตันไหม ท่อไอเสียตันไหม ถ้าท่อไอเสียตันปุ๊บเนี่ยถ้ากรองแคตาลิติกนะครับ ตันปุ๊บ วิ่งได้ประมาณ101อ่ะ110 120นะครับเร่งไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับกรองอากาศตันไหม นะครับ เป็นไปได้ไหมลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเป็น วิธีของการตอบคำถามนะครับ ว่าอยู่ๆทำไมอยู่รถอืดแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ การไล่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ช่างจะไล่ตามที่ผมบอกเนี่ย ไล่ไปตาม step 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 นะครับ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของ คลัตช์ลื่นเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะครับ คลัตช์ลื่นก็เป็นไปได้นะครับ มีรอยไหม้ไหมมีกลิ่นเหม็นไหม้ไหมนะครับ มีเศษผงไหมหล่นที่พื้นไหมมีหยดน้ำหยดน้ำมันเครื่องไหม มีในเรื่องของเสียงไหมเสียงดังๆแปลกๆมีอะไรเกิดขึ้นไหม เวลารถเร่งไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันมี ปัจจัยร่วมมีอะไรไหมนะครับเช่นกระตุกไหมเสียงดังไหมมีกลิ่นน้ำมันเครื่องไหมมีกลิ่นน้ำมันเกียร์ไหมมีกลิ่นแผ่นคลัตช์ไหมนะครับ ลักษณะนี้ต้องสังเกต เพื่อ ที่จะได้ เรียนรู้มันนะครับว่าตัวปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับเพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ย ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย บางทีมันจะมี อาการร่วมนะครับ ไม่ใช่ว่าเร่งไม่ขึ้นอย่างเดียวปุ๊บมันจะมีอาการด้วยบางทีเสียงอืออืออือนะครับบางทีเสียงดังแก๊กแก๊กนะครับบางทีเสียงดังอืดอืดอืดนะครับบางทีมันจะมีอาการร่วมนะครับต้องให้สังเกตนะครับเวลา ช่างจะไปลองรถเอารถออกไปลองเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะช่างสังเกตรายละเอียดตัวอื่นด้วย นอกจากการเหยียบคันเร่งแล้วเร่งไม่ขึ้น นะครับ มีอะไรที่มัน มีปัจจัยร่วมไหมนะครับ เพื่อที่จะค้นหาปัญหานะครับ นี่นะครับเป็นการตอบคำถามนะครับในวิธีของช่างนะครับถามว่า อะไรเป็นตัวการอย่างที่ผมบอกนะครับต้องไปไล่ระบบนะครับน้ำมัน ระบบเครื่องยนต์แล้วก็ระบบระบายเสียนะครับ น้ำมันมีรั่วมีแตกมีตันไหมนะครับท่อ กองอโซล่านะครับเปลี่ยนไปก่อนนะครับ2ลูก เปลี่ยนไปก่อนนะครับของเชฟนะครับ2ลูกนะครับ อยู่ใต้ตัวถังนะครับเปลี่ยนไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเวลาใส่ก็ใส่แน่นนะครับอย่าให้ฟองอากาศเข้าไปนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บก็เอาไปลองขับดูนะครับ พอขับปุ๊บเอ๊ะรู้สึกว่า มันเร่งดีขึ้นนะครับก็โอเคนะครับก็ลองไปดูสักระยะหนึ่งนะครับแต่ถ้า พอไปลองปุ๊บขับปุ๊บเร่งไม่ดีปุ๊บก็ต้องไปดูตัวอื่นนะครับ SC valve สกปรกไหมนะครับ ถอดออกมาเนี่ยกรองมันสกปรกไหมนะครับ SC valve มันตันไหม เป็นไปได้ นะครับ หัวฉีดตันไหมสีหัว ก็มันก็เป็นไปได้นะครับ เทอร์โบนะครับใบพัดเทอร์โบหลุดหลวมไหมบูทเบิร์ดนะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นที่พูดมาได้เป็นไปได้หมดเลยนะครับ น้ำมันเครื่องมีหยดไหมมีน้ำมันเครื่อง เต็มระบบไหมนะครับ การหล่อลื่นสมบูรณ์แบบหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับระบบระบายเสียนะครับท่อไฮดรอลิกตันก็เป็นไปได้นะครับ นี่เป็นไปได้หมดเลยนะครับที่พูดออกมาเนี่ยนะครับอาจจะมียิ่งกว่านี้อีกนะครับแต่ ส่วนมากเนี่ยประมาณ 4-5 อย่างที่พูดออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวนะครับตัวปัญหาในการ ทำให้รถเร่งไม่ขึ้นนะครับ เซนเซอร์ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับเป็นไปได้ไหมตัวลิ้นปีกผีเสื้อเองเป็นไปได้ไหมนะครับผมเจอนะครับเมื่อไม่นานนี้นะครับก็ทำมานะครับ เร่งได้ประมาณ110 115นะครับ พอลิ้นปีกผีเสื้อมา ล้างทำความสะอาดปุ๊บเนี่ยกดไป105 106สบายเลยนะครับนิ่งเลยนะครับนี่นะครับเป็นวิธีของการแก้ปัญหารถนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับขอบคุณสำหรับ กำลังใจที่ส่งให้กันมานะครับขอบคุณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ30 ปีแห่งวิถีของการ ซ่อมรถยนต์นะครับแล้วก็นำประสบการณ์มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับเพื่อที่จะแชร์เป็นความรู้นะครับสู่วิถีของการแก้ไขปัญหารถยนต์นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับส่วนมากจะมีวิถีของตัวการตัวปัญหาคล้ายๆกันนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะ นำแบบไหนนะครับ มาคิดนะครับ มาพัฒนามาดัดแปลงนะครับ แล้วก็มาที่จะค้นหาตัวปัญหานะครับ ให้เกิดขึ้นให้เจอนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปเจอผมได้ช่องนึงนะครับจะช่อง Facebook ช่างเราใจลื่นนะครับ กลุ่ม Facebook ช่างเราใจลื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ไลฟ์สดที่ช่องนั้นอีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปตอบคำถาม แล้วก็ไป แชร์ความรู้ประสบการณ์นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้กำลังใจเข้ามานะครับเราจะเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ